นี่แม่อ้อมเอายาทาไว้ แต่ตรงหัวหายนะคะ ดีขึ้นตรงหัวเนี่ย แต่ไอ้ตรงข้างเนี้ยแม่อ้อมทาไม่ค่อยได้ เพราะว่าหลบฝนชอบนอนอีกอีกข้างนึงไง ก็คือถ้าเวลาจะทายานี่ต้องไล่ออกมาจากกรงให้มานอนตรงนี้ถึงจะทาได้ คงค่อยๆหายอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหมอเข้ามาฉีดยาแล้วแม่อ้อมก็ให้กินยา เสียดายเนอะแม่อ้อมไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่าแม่อ้อมอาบน้ำเสร็จ แล้วก็เช็ดตัวให้ นั่งให้เช็ดตัวค่ะ แม่อ้อมบอกโอ๊ยเก่งจังเลย บ้ายอเหมือนเดิม นั่งให้เช็ดตัวให้ ทำอะไรให้ ยืนให้เช็ดนู่นนี่นั่น ไม่ดิ้นไม่อะไรวันนี้อาบน้ำก็ยังชั่วหน่อยแม่อ้อมวิ่งน้อยหน่อย คือวิ่งอะค่ะ แต่ว่าวิ่งเบาๆ เพราะว่าหลบฝนไม่ได้วิ่งหนีเยอะ ก็เลยทำให้ล้างสะอาด แล้วก็ทำได้ดี แค่นี้แม่อ้อมก็แปลกใจว่าทำไมอะแม่อ้อมเลี้ยงหลบฝนน่ะถึงเป็นแบบนี้ ตอนที่หลบฝนเป็นหมาจรน่ะไม่เห็นจะเป็นแบบนี้เลย ไม่เห็นจะเป็นนู่นนี่นั่นเลยแม่อ้อมก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยว ยายังทาไม่ทั่ว เดี๋ยวไปเอามาทาเพิ่มอีก คือแม่อ้อมก็แปลกใจไงเป็นเพราะอะไร แม่อ้อมเลี้ยงไม่ดีเหรอ แม่อ้อมเลี้ยงไม่เป็นเหรอ หรือว่าหลายอย่างเนาะ อืม แม่อ้อมก็คิดหลายอย่างนะ คือเป็นห่วงหลบฝนไงคะ แต่ว่าถ้าโรคแบบนี้ก็คือมันรักษาได้ แม่อ้อมก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าเราเองเราก็ซีเรียสไงว่าเฮ้ยทำไมเราเลี้ยงให้หมาเป็นแบบนี้ เงี้ยเราก็ซีเรียสไง ตรงท้องก็ขนขึ้นแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ยังมีแบบที่มันหลุดๆนะนะ คือสงสัยว่าเป็นเพราะพื้นมันร้อน มันเป็นพื้นพลาสติกนะ มันไม่ได้เป็นพื้นไม้ หรือเปล่า มันอบไหมอะไรไหมก็คิดอีกนะ จะเปลี่ยนพื้นไหมอะไรไหมก็คิดอีกนะคะ คิดอีก หลายอย่าง ตอนที่นอนข้างนอกเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลย พอย้ายเข้าไปข้างในหลบฝนเริ่มเป็นไง แม่อ้อมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะ คิดอยู่ เดี๋ยวไปเอายามาทาเพิ่มก่อน วันนี้อ้วนก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะ ดูนอนดิคะ เนี่ยเดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้วล่ะ อีกแป๊บนึง แล้วข้างเนี้ยเป็นข้างที่หลบฝนอะ คือจะนอน นอนข้างนี้มาก ทำให้เป็นเยอะ แม่อ้อมกำลังสงสัย เดี๋ยวจะเรียกช่างอะเขามาดู อาจจะให้เขาเปลี่ยนเป็นพื้นไม้ ให้เขาลองตัดไม้ให้ว่าเขาจะทำได้ไหม เดี๋ยวแม่อ้อมจะลองปรึกษาช่างดูให้ช่างมาเปลี่ยน คือไม่ใช้พื้นอันนั้นใช้เป็นพื้นไม้แทน พลาสติกไม่ใช้มันอาจจะทำให้เกิดอาการอับชื้นไม่ระบายอากาศหรือเปล่า เลยทำให้เป็นแบบนี้ได้ เพราะตอนที่นอนกรงไม้หลบฝนไม่เป็นไงคะ เพิ่งมาเป็นตอนกรงนี้แหละ แม่อ้อมกำลังสงสัยนะ เอฟ ซี ว่าใช่ไหมคะ แม่เตรียมห้องหับไว้ให้แล้ว เมื่อกี้มีมีมีมองแม่ด้วยนะ มีมองว่าแม่ทำไมไม่เรียกเข้าบ้านสักที ฝน มาลุกไป เข้าบ้านเร็ว ลุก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 เข้าบ้านไป เมื่อกี้แม่ล้างถาดอยู่ข้างหน้าบ้าน คือก็มองอ่ะหกโมงแล้ว ไปลุกไป ฝนลุกแหละลูก เอา อ้วน จะเข้าไหมเนี่ย เดี๋ยวมันมืดแล้วแม่ลืม ฮะ อ้วน เดี๋ยวแม่ลืมลูก ไป ลุกสิลูกไป ไปแล้ว เข้าบ้านไป เดี๋ยวแม่ลืมอ่ะว่าแม่ไม่ได้ตามฝนเข้าบ้าน ไปเข้าบ้านไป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  เข้าบ้าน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 ไปเร็วไปไปไปเข้าบ้านไป อืม เดี๋ยวแม่เช็ดห้องน้องเพลินแม่ก็ลืมตามฝนเข้าบ้านอีกยุงก็กัดฝนอืม อืม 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 เดี๋ยวแม่พัดลมให้อืม น้ำท่าจัดเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่ข้าวมื้อเย็นทำห้องน้องเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ก็ให้กินพร้อมกัน พอทำน้องเสร็จก็มาเป็นของฝนละ เดี๋ยวแม่เตรียมห้องหับให้เรียบร้อยก่อน แม่อ้อมคุยกับช่างแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ช่างเขามาวัดดูแล้วก็ตัด ตัดแล้วก็เอามาใส่ แม่อ้อมว่ามีความเป็นไปได้สูงนะที่ว่า มันอาจจะเป็นแผ่นพลาสติกแล้วทำให้เกิดความอับชื้นไม่เหมือนไม้ แม่อ้อมว่านะนะคะ FC แม่อ้อมว่าอย่างนั้นนะคะ แม่อ้อมว่านะ